มายัง
ยังไม่มาเลยเนี่ย โอ้ย ป้าดูในกล้องตัวเองเขาสิ ตอนที่มาที่จะหลบแล้วแหละเออป้าจะมาแล้วเห็นยามถือธงเนี่ย อยู่ฝั่งนู้น
ทางนี้แหละครับ
อืมใช่เราอยู่ฝั่งนู้น
มาจาก อันนี้มาจากมหาชัย
มหาชัย
ใช่ นี่ไงเห็น เขาถือธงบอกปะ
ใช่ที่ ใช่ไงถือโบกอยู่เนี่ยแต่ยังไม่เห็นมาเลย
ถ้ามันมาเราก็ยังอยู่ฝั่งนี้ได้อยู่
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องจอดก่อนใช่ป่ะ แล้วพอมันออกเราค่อยข้ามฝั่ง
ก็ข้ามไปเลยเสียงแต่ดังซ้าย ดังดัง
หมาเนี่ย
นั่นน่ะดิ
น้องครับ ยัง
แต่ว่านี่วิ่งช้าเออใช่ป้านี่วิ่งช้าเพราะมีคนอยู่ข้างๆเต็มเลยไง
นี่มอนมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างดูตัวเอ
ใช่ไงน้องเอแหละ ป้านี่ไม่เห็น
เนี่ย มาแล้วมาแล้ว
นั่นไง นั่นไงเป็นแดวู แต่ไม่ต้องคิดเลย เราเลื่อนรถวิ่งผ่านนะ
มอนมานี่ก่อน
วิ่งผ่าน
จอดดิ
เออป้าแต่มันใกล้ไปนะอยากให้หอยอะ ป้าครับหน้าตาเหมือนที่มันคิดไว้เลยครับ
อืม
แม่ต้องเป็นหน้านี้แน่นอนเลย
ถ้ายืนนี้นะครับยืนนี้นะโอเคนะ
ไม่ได้กล้องวันมาสิคะ
จะได้ ก็เอากล้องฟ้าดิ ก็ไปดูกล้องฟ้า นี่มาดูรถไฟตลาดพลูเลยนะเนี่ย
ใจตลาดทูใช่
ฮะ ตลาดพลูเลยอ่ะ
แต่ว่าหน้าตาเหมือนที่คิดเลย
เพราะว่ารถที่มันวิ่งแบบในชุมชนมันต้องใช้ขบวนเล็กๆไอ้คันเล็กๆครับ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นพวกแบบ จี เอ อะไรพวกนี้มันคันเป็นเร่งเลย
ใช่
อาสตอมพวกเนี้ย
ใช่
มันไม่สะดวกไง
เนี่ย แดวูดีเซลลางอ่ะดีสุดละอันนี้รุ่นมาอันนี้รุ่นแดวูนะ
อ๋อ อืมพุนพุนแล้วพุนพุนแล้วม่อน
นั่นไงออกแล้วเนี่ย
ไปแล้ว เดี๋ยวม่อนยืนฝั่งนี้นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว